กราบสบายดี เอฟ ซี ทุกคนจ้ามื้อนี้น้องโดล้าจะเฮ็ดข้าวปุ้นสู่ครอบครัวกินเนาะทุกคน นี่ อ่า น้ำข้าวปุ้นเราก็จะเอากระปูที่เราไปขุดนี่แหละทุกคนขุดว่านนี้ อันนี้ก็จะเป็นเหยื่อกระปุ้นบ้าเห็นเหยื่อก็เป็นแต่แซ่บแล้วจ้าทุกคนมื้อนี้มีมาส่งมาถ้วย อย่าโฟกัสเล็บเด้อ
อือฮึลอกเลียนแบบอีก ลอกเลียนแบบแม่แล้ว
เอาละเอียด นี่เรามีลูกชิ้นมาอีกทุกคน ซื้อข้าวหามันกี่ <laughs> ตามงบประมาณเนาะซื้อหน่อยหนึ่งนี่จะซื้ออันนี้แหละก็ลากระพักนี่แหละทุกคนเลยกระปูเนี่ยล้างก่อนโอ้ยเห็นเล็บมือตัวเองยังไม่อยากให้เขาปูเลย
เนี่ยเป็นเสื้อขาดหรือเปล่าบ่แม่นเนาะ
โอ้ยมดซองมันเป็นอันนี้
โอ้
เงินบ่พอเขาเขาตัดออกให้อ๋อทุกคน
มามานี่แม่สิแก้กระปูท่าโดลาซักเครื่องท่าไป
แกะซอยกันนี่แหละเออ
อืมยายว่าจะซักเครื่องท่านี่แก้ท่า
เซฟอาหารละคือ มาทุกคนมาแกะกระปูกันจ้าล่าสุดกระปู
เรือซ้อนเนื้อเพลง
กระปูกระปูนี่มือทุกคนสั้นที่เท่าไหร่เลย
เออท่านเจ้า
เจ้าคุณท่าคนไทยคิดสะก็จะจะสั้น
โอ้ ว้าวเลือดออกเลย
ใจขาดเลย
เออ ท่านะเสือ
โอ้
อืมเจ็บได้
เจอ
เนื้อแดงเลยเป็นห้อยเลยนี่
เออ
มันยกแท้
มาทุกคน
เออน่ะ
ตอนนี้น้องโนล่าก็ซักเครื่องแน่นะพี่น้องเอ้ย
เออใหญ่เนาะกระปูนี่
เออ ไปได้ไปคุดได้
เออใหญ่กว่า
เอามามาแกะดิ
คืออะไรเขาบ่ได้
เอาเอา
การขาย
ไพ่ละการขายยามนี้เขาก็คุดอะไร
โอ้ยยามอันอันนั้นยามฝน ยามฝน
เขาก็ขายอยู่เฮาบ่ฮู้บ่เห็นน้ำเขา
โอ้ย หลังปวดแอวละ
ยามมาพี่เล่ตอนนั้นกะ
น้ำมันมันจะต้องเขาก็ได้เอาในครีมนะ
สาวเกาหลีพี่น้องวันนี้สาวเกาหลีมาให้ข้าวปุ้นสู่กิน
ออกออก
อยู่ก่อน
บ่ฮู้ภาษาลาว
อยู่ก่อน
ไป ไป
ตัวไปไปอยู่นี่นะ
โอ้ อันนี้ชอบมึงละปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
มามาเข้าพี่มาพี่มา
มาทางนั้นพี่
อย่าเข้าแล้วมาพี่พี่
เอามีตัดมีตัดรถงามมันฮะตัดจำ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 รถ
งามอย่าง
ขามันทะเล
ลีกเอากระจับเดียวหรอวะ
โอ้ยมัน
มันมันแล้ว
ยา เออตัวน้ำมันนี่เขาต้องได้อันนั้นได้
สาวเกาหลีมาเฮ็ดข้าวปุ้นสู่กินทุกคนข้าวปุ้นแบบลาว
สั่งว่า
ลาว
ภาษาเกาหลีเย็นเขาว่าสบายดีแม่นหยังเกาะ
นี่ฮาว
บ่แม่น
เรา
โอ้แม่
งงไหมคือเรื่องเราก็
เป็นคนอาจารย์แล้ว
อันนี้หมด เราเสียงลุกลืมแล้วล่ะ
เราก้งหมดอะเราก้งกับพัวแล้วว่าเรากง
ไม่อยาก
ถ่ายพ่อพ่อได้แล้วพ่อ
เอาไปจักอันนั้นก็ได้
ไม่ยังเลย
เปลี่ยนท่านั่งก่อนทุกคนเลยครับคนบ่มักสุภาพนะ
อย่าสุเพชรคือนะ ลม
ลมพัดถิ่น
เตียงตีนปนหัวหัวปนตีน
โอ้
สิบ่มาหามันละบัดนี้มันดื้อ
บ่ได้ว่าน้ำไผ่ดอกพี่น้องเอ้ย ว่าน้ำลูกเพิ่น ลูกคนดื้อเพิ่นมันยังมาหา
เออ
ตีกันตีกันไง
เสียตัวมันแตกก่อนลูกเลย
นี่สิเฮ็ดแซ่
นี่บ่ล่ะ
บๆเด้อพี่น้อง
เสียตัวมันแตกนี่นะก่อนเนี่ยมันกิน
เลยเอาไปล้างอีกเหรอ
ตัวมันตายไปล่างมันก็หมดแล้ว นี่อะไรนะครับ
โอ้หนาวเด้พี่น้องเครื่องบ่มีจะโตสักเบิด
คุณเมื่อวานเนี่ย
เออ
เออ
เราไม่รู้ ไปวาน ไม่ได้
ตอนนี้ก็
ไม่ได้สอน
ใช่ แกะเอาเลย เป็นอะไร
ไปกินแก้ววะเอาแล้วแม่จากสิบตัว
บ่
บ่ได้เฮ็ดแก้วก็ได้เอาไว้อย่าง
กินหลายเทื่อแล้วเดี๋ยว
ว่าเช้านี้ก็สิเฮ็ดแหละ
ยังบ่พอน้ำปูอันนี้ใส่ปลาน้ำบ่
ใส่ปลาตัวนึง
ใส่ปลาตัวนึงพี่น้อง แซ่บๆเลยมันนี้มีแนะนำหน้า
บ่มีมีแต่น้ำตา
มีแต่น้ำตา
ตัวนี้ทิ่มซะก่อนบอกว่าจะพาแกะตัวมัน
เป็นนะเห็นนี่นี่นี่โอ้หาแต่ได้ว่าป้าให้เพิ่นเฮ็ดผู้เดียวซะบ่
บอก เออก็แล้วละพักก็ได้
มื้อนี้ป้าน้องโนล่า มีน้ำมีนวลนะป้าแม่เลย ปานนี้แต่คือ
มาเท่าๆแล้ว
แม่ แม่ ถ้าเสื้อเรื่องพญานาคเหรอ
เอาไปเลยบ่ เดี๋ยวเคยเอาออกแล้ว
เอาไปลงแชร์มันก็
เข้าก็ยังติดตาม คือบุปนเยอะนะกู เดี๋ยวได้กระตามใส่หม้อคือเก่า
ตัวนี้ไปนั่นได้บ่บ่
มาซะ
ไอ้เอาแค่เช็ดมือมาให้แม่นะ
นี่นี่
แพ้เช็ดมือแพ้เช็ดมือ
ตัวใดก็ยังสิแกะบ่เข้าใจว่าแยกคือหยัง
แยกแล้วเอาชิ้นมันหลายตัวนี้จะได้มันไปปนเดียวมันนั่น ชิ้นมันนั่น
ตัดเอาที่ซีนเลย ยัง
แต่ว่าฮะ
เห็นอะไรเลยนี่
บอกมาพิษอีกพี่น้องหวานดี
โอ้ย
เค็มเขาใหญ่ใหญ่เนาะเบิ่งเสร็จซ้ำเจ้าละ
เออยังทำ
อยากซ้ำเดียวบ่แล้วเบิ่งในกล้องใหญ่กว่าซ้ำ
เออนอนอยู่ชักสุเพชร
<laughs>
อืม บนละนอกตัวนั้นตัวนี้ครับ ปูก็จะอึดละล่ะ
โอ้ยแล้ว
ก็เบิดละมันก็ได้
กินเกือบคุมือ อย่าว่าแต่กระปูนะเบิดนะทุกคนยังมีอยากเบิ่งเลยเนี่ย มา เอามาก็ดิ โหดพงเอาทุกไปเก็บมา
ตัวนี้ซิ่มซะ เออตัวนี้บ่ตามเอาเพราะว่ามัน
ตำเอารถมาแม่
นะยัน
เขาก็ไม่ต้องตักกับกูจุดเบิดหม้อแล้ว
แล้วตัวนี้ปูเยอะกว่านะ
โอ้ยเนาะอันนั้นก็ได้ ตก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  เบิดแล้วเนาะ ชีวิตเราได้กินแต่ปูนา
มาซ้อนซิปได้นี่ ซิปเออไปไกล
สิทิ อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะแกะกระปูกันเด้อ
มันมันมัน
บอกตรงๆนะทุกคน คือขี้ยัด
อืมอืมอืม
เดี๋ยวไปเดี๋ยวบาน
เฮ็ดแน่
เห็น
เฮ็ดอันนี้เลยลบ
อีกทุกคนด้วย ให้บอกไงด้วยหา ฮะทุกคนเราคือเสียงมิ้นมา
อันนี้แก้ให้แล้วนี่สุพัญญานี่เอ้า ตัดนี่
แต่น้อยกินบ่นี่ เอ้า เอ้า ผ่านขนาดเด็กน้อยมันยังบอกกิน
จะตัดในนี้ไหมแม่แก้ให้ดิโอ้ยสักชานี่
อ่ะทุกคนทุกคนแกะก่อนเออ
อืม
อืม
โอ้ โอ้
ชาวเกาหลีเข้าใจ อันนี้เบียร์ลาวเด้อทุกคนโมแม่นว่าเคยลาวเลยทุกคนอ่านให้ถึงจังหวะจังตอนนะ อ่านบ่เป็นอย่าไปอ่านนะทุกคนนะอายเขาเจ้านะอ่านมา
ไปเว้าเคยลาว
อ่ามีแต่บ่เขาว่าว่าคุณแม่ใส่เสื้อเคยลาวด้วยวะ
อ้าว
เบียร์ลาวเคยลาวอ่ะทุกคนแกะกระปูก็จ้า
จักแซ่บบ่แซ่บทุกคนเอ้ยบดครอบครัวเฮ็ด มันต้องแซ่บอยู่แล้วแหละ
เอ้ยแม่ว่าคันว่าแซ่บบ่แซ่บหลายคนเฮ็ดแล้วก็
ตัวนะ ผู้บ่าวเกาหลีได้ไหม
ตีไปบ่ได้
ผู้บ่าวเกาหลีภาษาเกาหลี
ถ้าว่ามันบ่แซ่บนั่นถ้าว่ามันแซ่บบ่หรือว่าบ่แซ่บก็ผู้เดียวเฮ็ดแล้วแต่ติเออ
ค่อยๆเฮ็ดเนาะเออ
แล้วฮันชัยโย
นั่นเฮ็ดผู้นี้เฮ็ด
อืม
อันนี้แหละ
หลายคนเฮ็ดแล้วมันตีเดียวบ่ได้
ผู้บ่าวหน้าแตก
หน้าแตกแล้วนะฮะ
โอ้โอ้โอ้
ว้า ทุกคนผมมีแต่ซีนมัน มีใครเคยกินบ่ทุกคนว่าเอากระปุ้นเอ้ยเอากระปุ้นเอาปูมาเฮ็ดน้ำกระปุ้นอย่าโฟกัสหม้อเด้อคือแบบว่าเขาต้มดนแล้วมันเป็นคาบๆอืมต้มน้ำปลามันเลยคาบๆทุกคน
ต้มน้ำปลาเลย
โอ้ ฟองเดียวนี่แหละ
เออ
พอแล้ว
เบิดละ
พอแล้วว่าบ่แม่นว่ามันเบิด
บ่พอพอกับบ่มีแล้วหมดแล้ว
น้องหมูก็แค่เดียว
แป้งนัวเฮาพอแล้ว
อืมบ่เนาะ ค่อยคันล้นมึงเนาะค่ะ ว้าพี่น้องโจงกระหม่อมมาใช่แล้ว
อันนั้นแหละม่องแซ่บอ๋อ แซ่บอันนั้นเหรอ
นี่ มีตีนไก่ใส่คือกระเจ้าได้น้องเป็นสิเชฟ นี่ อ่ะทุกคนถ้าตอนกินเลยซะ <laughs> อ่ะคุณพ่อ คุณพ่อเป็นคนเฮ็ดเด้อคนเดิมนี่เด้อ เป็นไง
หอมเนาะ
หอมมัน
โอเคละ
โอ้คืนน้ำลายแล้วทางพี่ เหรอ ไปทุกคน ทุกคน จะเซฟอยู่บ่ทุกคนครั้งแรกเลยนี่ยังบ่เคยกินจ้าเทื่อ
อย่ากวด
เฮ็ดแบบนี้ขนาดยังบ่เคยกินจ้าเทื่อแต่ว่าซื้อแบบมีเนาะมีน้ำก็เคยกินอยู่มาน้องโดรัสสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ
เดี๋ยวไม่ตะ
ฮะ
เอาเอาจานใหญ่หรือเป็นหยังผมว่า เอาถ้วยใหญ่เลยเด้อพี่น้อง กินหลาย
เทนัวก่อน
ผู้ดีกินเยอะนะคะ ใครคิดจะเอาไปเลี้ยงก็ หาเงินเก่งๆเลยนะ
เสื้อจนคาดแล้วทางข้างนะฮะกินลายได้ซะ
มันเป็นในนั้นมันเป็นในนั้นได้
บ่กินลายมันบี้มันแตก
นั่นจังหวัดนี่บ่ฮู้เลย
เบิดแล้วจังเอาอีกแกนบ่หมดอ่าเถอะ ไปไปเอาเนื้อ
โอ้ยเหยื่อมันก็
เอาถ้วยไปเอาหุ่นกระบ่
เป็นแต่เซฟแท้ๆพี่น้องเลยนี่
ซาดเลยซาดตัวเก้าเลย
นี่มักทั่วแล้วก็
โอ้ยมันบ่เป็น
ดูไปเลย
ผัก ตูไทยเนาะกะหล่ำเนาะทุกคนแล้วก็
ซาดไม้เลยครับ
ผักอันนั้นด้วยจ้ะ
หอมเสริม
เออหอมซื้อคิดมันยังไม่ทันใส่ ใส่หลายๆเลยพี่น้องมันบานเซฟ โอ้หลายคนแล้วกับเจ้าเนาะ ญาติทุกคนบริกินเด้
อืมฮึเพิ่นยันเพิ่นบ่อะไรคือ <laughs> ผักกะหล่ำนะ
ลูกซีนี่พูดจักลูกนี่
มาโลด ผู้ห้าลูก
เหรอ
จักจักพ่อบ่พ่อได้ผู้ห้าลูกก็ได้ยันบ่พ่อ
อุตส่าห์เขินมันจะ
ผู้สี่ช้ายันบ่พ่อ
ค่ะ
เกินไปแม่
หลายคนใด
อ้าวค่อยเอาผู้เดียวเลย
มันหลายถ้วยไปเลยนะ
อื
ค่อยก็ได้ห้าลูกค่อยผู้เดียวหันที่เจ้าเอาสี่จ้า
ม
คือคุณก็ สี่
ขลุ่นก็ย้ำมันมีแต่ต้นจนนอกเขาจะอุ้ย
แปด
มันลงมา
สิบสองคน
มันลงพี่น้อง
เรื่องดง
เอามันหลายดิฉันช่วยมาหนูเลยเนาะอืม
ลายจังหน่อยเดียวลายนะ
ให้น้องก็ช่วยมานำอยู่
อันนี้ใช่ <laughs> มันห่างจะเข้าถ้วยค่อยนี่นะ
เบิ่งเปื้อนบัดถ้วยทางนอกนั่นตักจากเพิ่นตักนะได้ แล้วไปเป็นแม่ค้าขายเครื่องบ่ได้ละ
อ้าวเอากระดาษทิชชู่เช็ดให้ด้วยลูกค้า
ขี้เดียด ขี้เดียดขี้เดียดสู้ๆนะนะ
เนี่ยอยากหาพี่น้อง อืม
อ๋อ
อ่า อืม
จางแล้ว
มาพี่น้องเมื่อกี้ขับปุ้นลงกันเด้อจ้า
จาง
แซ่บ
มาพี่น้องเมื่อกี้ขับปุ้นนำน้องโดลาจ้า
เอาพาข้าวลงไปพูนไปตั้งอยู่พุ่นโลด
หน้าตากับโอ้ยเป็นตาแซ่บจ้ะพี่น้อง
จะไปกินอะไรให้หมู่เห็น
เด้อสิชิมให้เบิ่งก่อนเด้อ ที่จริงต้องเขาล่นก่อนนะแต่ว่ามือบ่มีมือเขาล่นกินได้นี่แหละ อืม พูดดีเลยค่ะ
อ่าแม่ตื้มเลยนะครับ มันกระซีบ่ครับ
อืมแซ่บ เดี๋ยวสิเอาลงไปกินในใต้นอกกันมาเฟซแซ่บๆก่อนพี่น้องมากิน ก๋วยเตี๋ยวน้ำกัน แบ่งก่อน กินกระสมหุ่นสมห้อยเถอะพี่น้อง
ได้บรรทุกไปไตนี่
ย่าย่า
ทราบข้าวมัน
อยู่ลุ่ม
ยาบอกมันด้วย
มาก็เอามา
เพื่อชะนีพี่น้องเลย บ่มีไผบ่มีไผกินเนาะไฟก็ <laughs> ยืน
นกเด้ แม่นเพีย
มาพี่น้องมากินข้าวปุ้นน้ำกันจ้ามากินกินก๋วยเตี๋ยว
เหตุงานหรือเรื่องอะไรนะ
บอกหันไปบอกเพื่อน
เจ้าก็กินบ่
ตอบน้อยๆล่ะเอ้ย พอท้าน้ำ
ล้างได้
ลูกชิ้น มามากินกันจ้า แซ่บอ แซ่บอ
ว่ามันว่าไม่เท่าแบบนี้ นางเมืองเวียงจันทน์
เฮ็ดอะไรเขาจะให้ตัวกินบัดนี้บอกคนมาหลายแล้วตัวก็ไม่ได้กินแหละ
<laughs> แล้วแล้วเพิ่น
อืม ถ้าการกินเบิดบาท
อืม
อ่าเผ็ดเผ็ด โหเฮงยับเข้ามาทุกคน
เมื่อควานอีเจ้ายังไม่ได้ปากดัง
<laughs> เพนตาทุกคนแบบบอกให้ไปบอกไม่ใหญ่กับไม่อาจคลาดไปเอิ้นเบิดหมู่บ้านมากินกระปุ้น ข้าวปุ้นทงเดียวพี่น้อง
เขาเจ้ามาและเบ้อ
ข้าวปุ้นสองถุงถุงนึง
เขาก็มาแล้วเนาะเขาได้บอกเขามาแล้ว
อืม
เออ
เป็นเรื่องมีเวีย
เขาเรียกไปบอกเขาเขามานะ
เรามีเวียกว่ะมีเวียก
ว่ามันว่ามีเวียกอีก
<laughs> อ่ะ
แนวนึงนะเฮ็ด เขา
ที่ได้ไม่ย่างยังเห็นยัง เฮ้อ
เผ็ด
ตีกลับเราเยอะหนึ่งเลย
เผ็ดแห้ง
ได้ยินเสียงดังเลยตีกลับแล้วบอก
เนี่ยตีกลับแล้ว
ไปบอกบนบ้านนี่
ได้ดี
ไม่กินเลย
อันนี้มื้อแรกจะนอนเนี่ยฮะ
เออมื้อใดจะไปบอกบนบ้าน
อู้ ผมเผ็ดนี่เผ็ดเนาะ
อันนี้ก็จะรอดก็ไปบอกเพื่อนบ้านเองอยู่นะ
ไปเรียนชัวลานะ นั่นบ่หมด
เออคือเดียวจะจับจะได้ลองเบิ่งก่อน
เอาเอา
จับนึงว่า
เต็มถ้วย
มาได้จับนึงนะ
บ่ได้จับนึงได้ใครก็ได้บ่ได้ให้ได้
เอา โอ้น้ำมันจงไว้กินคนเดียวก็เนาะ
เอาจะได้ก็เอารถเลยยังมัน
ฮะ
อาจารย์ว่า
บ่พอหมู เอานี่
แซ่บบ่
ยังบ่กินนั่นเอาลูก
แซ่บบ่
ไปนั่งกินอยู่โต๊ะรถ
ก็เบิ่งกับพุ่นกับน้ำกับประโยชน์แค่ต้อง
มันต้องกินหัวตาหน้าตา
เมื่อกี้ก็ปุ้นกันจ้าพี่น้อง
อืม
ลานก็ได้
อ๋อ
มาลูกชิ้นให้ผู้ห้าลูกนี่
อืม
ยังมาบ่พอดีเพิ่นนั่นทำอิ
แซ่บบ่
แค่นี้ผมหมดแล้วเลย
หมูเอาตามลูก
เอา
ได้ไหม
ได้แต่ปากตาเด็ดเถอะพี่โต
ลูกปูนาทุกคน
มันต้องกิน
ใจดูมันแล้วเหรอ หน้าตาน่ะ ยากหน้าตา
จ้างมันกินนะกับผม
ไป ไปบอกจนครึ่งหมู่บ้านละ
บ่ได้กินโตมา
อันนี้บ้าเท้าไม่บวกค่ะ
บ่เป็นคนเขาบอกว่างโหนะ
เป็นตาเอ้ย
น้ำปูบ่นี่ น้ำกับปูนะแม่
ทั้ง
แม่
แซ่บเนาะ
ทั้งกระปูทั้งปลาดุกทั้งผีถัง
เอากระปูกับปลาดุกมาใส่ผสมกัน
ตาก็มันจะว่าการคนมากินแล้ว มันจะตุ้ยมันกินหลายมันคำบอกว่าคำมันกิน
แซ่บบ่ลูกบ่ แซ่บบ่
มันยันตุ้ยคือแม่มันเด้อ
เป็นไงในตีกลับแล้ว
ยานอ้วน
แม่ใหญ่ตีกลับกับบ้านเห็นอันหลายคนมา จนเบิดหมู่บ้าน
คลิปนี้มีตลกเลย ทั้งตลกทั้งจักผีถัง
น้ำยา น้ำยาขนมจีนได้เป็นปูหน้าเด้อ
หัวควันนี่ได้นี่ ลานก็หัวควัน
คนไทยเอิ้นขนมจีน
ผู้ใดมาก่อน ผู้ใดเทศผู้ใดกี่ก่อน
อืม
อีซอยก็ตรงนี้
อืม จางบ่เข้ม เขาเล่าแป้งนัวหมดก่อน
เป็นแบบเป็นแบบ
บ่เบิดทอนมาก
เอารถนะ
มาที่ไหน
เพชรแห้งบ่เบิดทอนมากเพชรก็ได้
มาซ้อนมาหาเอาถ้วยบ่วง
มันกินเพชรได้เนาะลาว
อย่าจับ บ่ได้เพชร
โอ้หนักมือเหรอ
บ่ได้เพชรนะ
เขาว่าเผ็ดนะ
เพชรบอก
บ่เผ็ดนะ
อ๋อ
เพชรแล้วเขาปุ้นนี่ดอกมาให้มันแม่
มาเด้อพี่น้องกินก่อนเด้อลี
ไปหาไปอ่านแล้วไปเลย
ได้เอาได้เอาได้ได้คน้ก็ได
ไปแล วพี่น้องไป้แล้วโอ้ย ล้มเนี่ย
แต่น้อยมาเพ่ เอาแล้ว
บอกเมีย
มาเด้อมาเด้
บ่เลยอยากมึงมาบอกตาเลยว่ะ
อ
มาเด้อพี่น้อง กะปินี่ก็ใส่นี่เลยนะกัดบ่ได้เพชรแห้ง ลูกกินน้ำแม่อาดเด้อลูกเด้อ
เกือบเป็นเบิดบ้าน
เบิ่งลูกเอ้ย
อย่าเด้อผม
กินกับ
เอ้ย ต้องลอย
ดีแต่บ่ควมพักคุณไปบอก โทษแต่พักนี้พี่น้องเอ้ย
<laughs> อ้าว อย่าไปนี่นะ
ย่างเด็กๆสองตัวนั้นเบิ่งปากเราไปใจดูเขาอยู่เดี๋ยวนี้
บ่ได้กิน
เฮ็ดอะไรบ้านนี้ได้เอาไปให้เขาครูกระเทิน
เอากะปิเด้อ
ตีก็อยู่พุ่นแล้ว
บอกเขาแล้ว
ตั้งเอา
ตีก็บ่ได้กินแล้วนะ
ไปลูก ยับมาเลยนะ เออ
ตุ้ยบ่ไปบอกครับว่า
อย่าง
บ่ไปนำ
เออว่าไปแล้วดีแล้ว
ไปนำซื้อๆไปนำเฟนตามาซื้อๆ
เออ
มันทางนะบอกเราบอกไปคุณก็เสียใจนะ
โอ้
ไม่ผ่านถาม
จุ้ยฮะ
อันแสดงว่าไปนั่นเดียว
อ่า
จุ้ยก็เป็นอันเดียวแล้ว
ห่างบ่มีใดๆแล้วบาดนี้
บ่ได้กินแล้ว
อันนั้นยังว่าอันนั้น
โอ้
จับความวุ่นวาย
ย กินแต่บ่กิน
เอาไปเอามาแล้วจักพากันเข้าใจจังใดเนาะ
บ่อยากกัด
เอา
จะกิน
ลองเลยแต่น้ำตาบานเลย
ไปกินบาดนี้ฮะ
ไม่ใหญ่แล้วยังเห็นเนี่ย
จ้ะ
มันไม่มันไม่เล่ากลับคืนนะ
เห็นคนหลายโฮสกลับคืนเห็นคนขึ้นมาหลาย ยันอันขอบคุณบ่พอ มาพี่น้องมากินตรงกัน
แซ่บบ่รู้ จังว่าหมูเนี่ยสิบ่หัว
เอาให้มันเออ
มากใดมีแต่มากมันยาว
ได้แล้วนะโรเบิร์ตกะทิ
อืม
เอาบ่วงห่าง
อึ้งมากะอึ้งมาอามากัน แซ่บเนาะน้ำปูนานี่เนาะ
เด็กเพิ่นบอกขึ้นมาบ่นี่
อันนี้
กินข้าวเหรอวะ
ไป
บ่ขึ้นเนาะ
จักได้ยัง มันของเราเยอะกว่า
มา
อืม
บ่เผ็ดเนาะหมา
ครับ
เอาเจ้านกเอาไปให้เอ้ยตัว ตัวมันใหญ่ขึ้นมาเด้อ
กินก่อนก็บ่ได้เนาะ
ไปบอกมันมากินที่พี่นะเป็นบ้าไปส่งห้องหอมนะ
โอ้ยมันยังมันบ่ขึ้นมาเดี๋ยวจ้ะ
อันนี้แล้วมันมาทางนู้นมา
โอ้ยมันบ่เป็นไรเอาไปรถยังมันบ่มาส่วนลายนะ
มานะเพราะว่ามันยังส่ง โอ้ยมาเลยไม่ใช่เจอไอ้บอลอันนี้
อืมแซ่บแซ่บ
โอ้ย
กินฮะนี่
ผู้นี้น่ะสิไปบอกมันบ้านนะเดียว
เออบอกเบิดบ้านเนอะเฮาจนบ่มี
ซองซองรายการนั่นแหละบอกเบิดบ้านเลยพี่น้อง
โอ้ยเฮาละท่าลานไปเอิ้นอันแม่ปูนากับแม่ใหญ่ ไปคนมาโดนเฮาละคิดว่าเขาไปสิได้บ่จักไปบอกเบิดบ้าน
น้องโดล่าแล้วว่าบ่แม่นไปบอกเบิดบ้านจ้ะว่าแล้วรถแม่นความพี่น้อง
อืม
อื
อ่า
มเนี่ย
คือเรื่องคือแล้ววันนี้เนาะ
อืม
แซ่บบ่
ปรับเราไปจ้ะ
แกบ่ลูกแกบ่
อืม
เออ
แกบ่
เห็นอีแม่ วันดา
เอาลูกจีนไปแล้วนะ
แซ่บบ่นกน้อย
ฮะหัวเพิ่นก็ซื้อนกเดี๋ยวนกเอียงก็เพิ่น นางเพิ่นก็เออกำมลชนกเนาะ
กมลสนก
เอ๊
นามสกุลเหรอ
ไปนะไป มันสิบ่เป็นกินนี่นะ
แม่ก็ปั๊บ
เส้นเยอะหลายๆแซ่บ
เอาไป
เอาให้ค่ะ
เอาเจ้ย
เดี๋ยวเอาให้ไปบ้านนี่
อืม
บอกมันใหญ่ขึ้นมา
อืม จนโมโหว่าจีเว้าในไหนกับเขาเจ้า
มาให้เจอหน่อย
เขาเจ้ามาคือยัง
คนลงไปบอกไม่เสี่ยวกะ อ่ะไม่เสี่ยวจันว่ะค่อยเว้าพิษซื้อๆเด้อบ่มีหยังว่ะไม่
มาทางแหละ
หัวกันเลย
ป้าเราเคยบอกเราเคยบอกแม่เด็กน้อยไปบอกกันกับเจ้ามาก็ได้เอ้า
เนี่ยได้เนาะบ่กินแน่บ่เนาะ
อ่าในนี้ได้คุณนั่นนี่ได้
สาวเกาหลีเกาใจเนี่ยเนาะ
กันต่างประเทศได้
ในครัวให้เต็มที่นี่
โอ้บัดนี้เติมแล้วตื้มแล้วได้เนาะ
ยังแล้วน้ำมันตั้ง
เอาลูกชิ้นให้ลูกหลานเจ้าในหานลูกสาวหลา
ไปพูดกับพูดรู้แบบนี้ไม่เฮ็ดน้ำมันแซ่บเลยเด้อ
เอาเด่นตัวน้อย
นี่ล่าเดียวอยู่บนน้ำ
อ้าวคุณเอ้ย
บ่ได้แล้ว
เออพอดีเอาให้ตาน้อยแล้วเนี่ย
ปลาดุกพร้อม
ตั้งหน่อยจะเรียน
อะไรอันนี้กันเน่มแต่เอาลูก
อันนี้ลูกซีนี่ให้แต่น้อยนี่
พูดเพิ่มมืออื่นเราก็มืออะไร
เนื้อ
อืม
อันนี้ให้แต่น้อย
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันโอ้เบิ่งพาหม้อนะสิท่ากระแป้งคอยยามเช้าวะเนาะจะจะแปะ
เอา เอาตัวใหญ่
เอานะบ้านนี้
นะ
มาจ้า
บอกเรา
กาหางานดีๆได้
โอ้ยเฮ็ดดีๆเนาะ
อย่ากลืนได้
แซ่บบ่น้องนกน้อย
งาน
แซ่บสุด
เอากายเอา
แซ่บสุดๆแซ่บ
เอากากา
ครั้งแรกอืมครั้งแรกนะ
บ่
กินกินปิ้งแบ้อีกบอยดอน
ครั้งแรกน้ำปูนี่ค่ะ
อืมครั้งแรกเลยที่เฮ็ดน้ำปูใส่ข้าวปุ้นกินนะทุก
มาแล้ว แล้วมา
ปิ้งแบ้มีแต่ใส่
คน
เอามาคุ้นตื้มบ่นะ
เขาเห็นเนาะ
เอา
เป็นจะได้ไปอาด
เอ๊ะได้ละได้
กินน้ำเดียว
เห็นอยู่บ่ไปอาดนี่ฮะ
ตัวมีจะใส่
นี่บ่
แซ่บ
พอแล้วได้บัดนี้เด้อ
เรียงมือแซ่บ
ว่าอยากให้เกินก็พูดทุกคนนะเรียกมือวะ
เรียงมือแซ่บ
เออมาเด้อทุกคนเด้อ ซาบุกินซากอลี
บ่แล้วไผว่าบ่กิน
บ่เดี๋ยวเอาบ่วงให้แล้วโอ้โห
แค่ไง อันจำให้แค่ให้คนกันแหล้วเนาะยันบ่พอเดียวมีชักไปเข้าหม้อค้อมช่วยแล้วบัดนี้
มอบน้ำเนอะ
มาแต่
มามา
เอาเฮ็ดมึงเนาะ
แล้วก็ตาม
ไม่อยากเสียงบ่เบิดแล้วบ่
อืม
ฮะ
เนี่ย
ไม่ใหญ่บ่
ยังนะ
มาแต่ลุงหิมะนะ
ตกใจว่ายัดคนอื่นมา
มาแต่ลุงหิมะทุกคนสาวเกาหลีหน้าจนแดง
มามา เออจังโพดให้ได้ละ
ถึงหิมะลายเก็บจนแดง
เอาเข้าบ้านยังตกใจชาวเกาหลี
อืม
น้อยเลย
เอาเพชรเคิงมือหน่อยเลย
อะไร
อืม
อิ่มแล้วนะ
เฮ็ด
อย่างลูก
อืม
บ่ฮู้
สมพล
ชอบเพชรละ
สมพลอยากเธอได้ทุกคนเลยโผ โดนโดนกินเทื่อนึงพี่น้อง
น้อยอยากกินเด้อ แม่ยังหอมหมูดี
แซ่บเนาะ จักอะไรแดงน้ำเพชรจักอะไรแดงน้ำนาวก็ไปจัก
แดงแน่นานเบิดบ้าน
เนอะ โอ้โห
ยับมา
แซ่บไรทุกคนเลย
ยับมาได้กินเนาะ
มาดิ มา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 เด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
ลานไปบอกจนเบิดเครื่องบาน
มันบ่ได้แก้ ดูป้าอยู่ที่ไหน
หน้าลายกันหน้าแดงตัวนั้นแหละชาวเกาหลี
ตกใจจนตาจะปึ้งออกกินนี่ตา
ใช่
อืม
ร้านน้อยจะมัวความนี่
อย่าเฮ็ด
ตาจน
นั่นแหละ
ตาจะตี้เห็นเขามา
เยอะ
แพ้ป่ะ
ตกใจ
โอ
แซ่บทุกคนเนาะ
้
เขาปุ้นหน่อยเดียวปาน
อืม
เออเขามาปานมางานมางานเนี่ยนะทุกคน
อืม
เออเบิดทั้งหมดแล้วเจอ
หาเบิ่งนู้น
แซ่บเนาะ
จุ้ย
ครับ
ทำกินเองเลยผม
เนาะ
นั่นให้เจ้ย
โอ้ยทุกคนผู้สาวก็กินข้าวปุ้นโห
อืม
อุตส่าห์เอาไปซ่อนเนี่ยก็บ่เห็นมุ้งคนเดียว
เบิ่งเพชรกับเบิดทงนึงแล้วก็ยักหา โอ้ยแซ่บขนาด
เออ
คนมาล่างหลังทุกคนเอ้ยแซ่บบ่เป็นไง
แซ่บแซ่บ ผู้สาวกินข้าวปุ้น
ยิ้มพร้อมหรือวะแซ่บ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 แล้วก็ยิ้มใส่กล้องเนี่ย
อย่าเฮ็ด
แซ่บนัว
กัดเอาเพชรกับโห
โอ้
แซ่บเพลงเนาะ
จางตา
มากินข้าวปุ้นน้องกันเด้อทุกคนเด้อเบิดแต่ได้ทีนี้